สวัสดีค่ะ ตามสัญญาจากคลิปก่อนนะคะ หวานบอกว่าสิพามาแนะนำวิธีทำให้ต้นเหลืองอินเดียนี้ออกดอกเต็มต้นนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับต้นเหลืองอินเดียก่อนนะคะ เหลืองอินเดียเป็นไม้ยืนต้นประเภทกลาง มีความสูงประมาณ สิบ เมตรถึง สิบห้า เมตร เป็นไม้ผลัดใบนะคะ ในช่วงฤดูฝนจะมีใบสีเขียวเต็มต้นนะคะ แต่หากว่าในช่วงฤดูร้อนนะคะ จะผลัดใบแล้วก็จะออกดอก สามารถปลูกได้ง่ายนะคะ ขึ้นได้กับดินทุกชนิด ดินทุกประเภทนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับตามสถานที่ต่างๆ ตามสถานที่ราชการ โรงแรม สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ถนนหนทางต่างๆ เราก็สิสามารถสังเกตเห็นมีต้นเหลืองอินเดียนี่ปลูกกันแพร่กระจายทั่วไปนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ การเฮ็ดให้ต้นเหลืองอินเดียนี่ออกดอกเต็มต้นนะคะ ก็คือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกา ธันวา มกรานะคะ ใบเขาสิแก่เต็มที่ ต้นเขาสิแก่เต็มที่นะคะ เราบ่ควรที่จะรดน้ำนะคะ งดการให้น้ำทุกชนิดนะคะ สาเหตุที่งดการให้น้ำก็เพราะว่าเราบังคับให้ใบเขาร่วงให้หมดต้นนะคะ อีหลีแล้วนะคะ ถ้าหากว่าเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ในช่วงนั้นช่วงเดือนธันวามกราเขาก็สิบ่มีน้ำอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าฝนบ่ตกนะคะ แล้วพอเข้าสู่ฤดูแล้งนะคะ เขาก็สิผลัดใบไปเองตามธรรมชาติค่ะ แต่พอเราเอามาปลูกไว้เป็นไม้ดอกไม้ประดับเนี่ย เราสิติดรดน้ำนะคะ ถ้าหากว่าเราติดรดน้ำเขาไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็สิบ่ผลัดใบ แล้วก็สิบ่ออกดอกค่ะ เหลืองอินเดียนี่จะเริ่มออกดอกในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือบางต้นก็สิออกไวกว่าหั้น แต่ว่าที่แน่ๆแล้วเขาออกช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ พอออกช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้ว ดอกเขาพอบานเต็มต้นแล้วเขาก็สิเริ่มร่วงไปนะคะ แล้วก็ต่อมาอีกประมาณสองอาทิตย์นะคะ เขาก็เริ่มสิออกดอกใหม่ ออกดอกเต็มต้นคือเก่านะคะ ออกดอกใหม่ บางต้นสิมีประมาณสามชุด สี่ชุดก็มีนะคะ แต่บางต้นก็ออกดอกแค่ชุดเดียว แล้วก็จะแตกใบออกมานะคะ ถ้าหากว่าเขาแตกใบออกมาแล้ว เขาสิบ่ออกดอกอีกนะคะ ดังนั้นการงดการให้น้ำนี่จึงสำคัญกับการออกดอกของต้นเหลืองอินเดียนะคะ กฎข้อนี้นะคะสำหรับพวกที่เขาทำรีสอร์ทนะคะ กลุ่มคนที่ทำรีสอร์ท ทำโรงแรม แล้วก็ทำเป็นร้านอาหารเนี่ย เขาสิปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะคะ เพราะว่าการออกดอกของเดือนของดอกเหลืองอินเดียเนี่ยสิสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เหลืองอินเดียเป็นดอกไม้ที่มีกลีบชั้นเดียวนะคะ บ่มีกลิ่นหอม แต่ว่ามีน้ำหวานอยู่ข้างในนะคะ ดังนั้นพวกผึ้งพวกแมลงสิมักมาตอมแล้วก็ผสมเกสรนะคะ เวลาเราถ่ายรูปนะคะ เราต้องระมัดระวังนะคะ อย่าเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวสิโดนผึ้งต่อยเอานะคะ จ้า นี่ก็คือสาระดีๆที่เราเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ